สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลยโอ้โหวันนี้มากับชุดราตรีนะครับสุดอลังการเลยแต่ละคนคือกระโปรงบานฉ่ำมากบางคนก็มานะครับกับชุดแดงนงแดงไหนนั่นเองโอ้โหชุดเลิศนะชุดสวยชุดสวย วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรานะครับไปทำร้านอาหารในฝันกันนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาเป็นแถวหน้าในเรื่องของร้านอาหารกันนะครับเฮ้ยเพลงมาเลยสงครามส่งด่วน <laughs> เราจะไปเป็นหัวแถวนะครับผมกับร้านอาหารนั่นเอง ใครจะได้เป็นหัวแถวกับร้านอาหารที่เป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ เราต้องรุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกัน โดยที่ร้านอาหารรอบนี้นะครับก็น้องๆก็สามารถจะจัดธีมอะไรก็ได้เลยนะครับ จะเป็นธีมแบบว่าเป็นร้านอาหารน่ารักนะครับ เป็นร้านอาหารหรูหรานะครับ หรือว่าจะมาเป็นร้านอาหารนะครับ แบบดีไซน์อะไรก็ได้แล้วเลยแต่น้องๆนะครับ จะทำกันได้เลยนั่นเอง น้องๆจะทำแบบแต่ละอย่างแบบต้องแต่งตัวให้เข้าด้วยนะ ในส่วนของตัวที่เป็นนะครับพนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นบ่อยอย่างเงี้ยบริกรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องแบบต้องเลิศนิดนึงก็ต้องมีความเนี่ยครับเข้ากับธีมของตัวร้านอาหารเรานิดนึงนะครับหรือว่านะครับสำหรับใครไม่ถนัดจะทำร้านอาหารเลยครับผมอยากจะทำเป็นในส่วนของปาร์ตี้ก็ได้นะครับเพราะว่าปาร์ตี้ก็คือโจทย์ของเราวันนี้เช่นกันนะครับซึ่งวันนี้อยู่ได้สูงสุดที่ 4 คนนะครับและอยู่ได้น้อยสุดที่ 1 คนนะครับเพราะอยู่0คนไม่ได้นั่นเองนะครับ <laughs> โอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันนะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้ description ให้กันด้วยนะครับโอเค เราจะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาทำคลิปกับเราบ้างกันเองมาเลย let's go อุ้ยมาดูกับน้องคนแรกนะครับนี่เลยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเฮ้ยน้องเกาหลีนี่เกาหลีใช่ไหมนี่ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลีวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นน้องพอสนั่นเองนะครับมาก็จะเป็นน้องตานอยนะครับโอ้โหตานอยหางยาวมากเลยครับหนูคนนี้คนนี้ใครนี่คนนี้ใครคนนี้เอวาใช่ไหมเนี่ยไม่มีชื่อบนหัวอ่ะคนนี้หมายเลข14นะครับคนต่อมาก็จะเป็นนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนัวนะครับรับบทผู้ใหญ่บ้านแล้วคนต่อมาก็จะเป็นน้องนาน่าหนูมองอะไรลูกนาน่ามองใครน่ะตรงนั้นน่ะหันหน้ามองใครเอ่ยคนต่อมาก็จะเป็นน้องมาม่าผัดนะครับเงินอยู่ในอากาศนี่ แล้วแต่คุณจะคว้ามันไว้ได้หรือเปล่าคนต่อมาก็จะเป็นน้องออมสินนะครับคนต่อมาก็จะเป็นน้องเลนนั่นเองต้องอ่านว่าอะไรโกโบเลนเหรอโอ้โหแบบเป็นลูกหลานโกโบลิแน่ๆเลยคนนี้คนนี้ก็จะเป็นน้องแฟงนะครับแล้วก็น้องการ์ตูนน้องคิวคิวนะครับน้องเอกนะครับน้องแทนนะครับนี่พี่ทีมเว้ยชุดเลิศว่ะคนนี้สุดสวยคนต่อมาก็จะเป็นน้องสตาร์นะครับน้องไมกี้นะครับเจนุสและคนสุดท้ายของเรานะครับอุ้ยชุดไทยสีนี้ก็สวยนะเนี่ยน้องโฟกัสนั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือคนที่จะมาทำคลิปนะครับและเปิดร้านอาหารในวันนี้นั่นเอง และเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแถวหน้าสำหรับร้านอาหารนั่นเองถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปเปิดร้านอาหารของตัวเองได้เลยครับ เชิญเล ยแยกย้ายได้เลยครับพี่มายืนเต้นแรงเต้นกาอะไรกันโอ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะสตาร์พาเพลินเนี่ยเหมือนร้านลาบเลย <laughs> เออร้านมันแบบนะเหมือนร้านลาบเลยเนาะแต่ลองเข้าไปดูหน่อยข้างใน อันนี้เป็นแบบเดินมาดูนะว่าน้องทำถึงไหนกันแล้วบ้างโอ้ยยังไงโผล่แล้วเจ้าของร้านลาบนะครับโอ้เฟี้ยวร้านลาบเขามีแบบรูปปั้นในร้านลาบด้วยอันนี้เป็นคนถือถ้วยแกงนะครับนี่กำลังเดี๋ยวเขาจะเอาถ้วยแกงมา landing ลงอีกทีนึงโอ้ได้ feel อยู่โอ้เท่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 เป็นร้านขายลาบนะครับเหมือนเนาะเหมือนร้านขายลาบแถวบ้านเรา ฝั่งนี้อันนี้อะไรร้านเมฆสวรรค์วาดิโทชื่อร้านอลังการงานสร้างมากเลยครับพี่เมฆสวรรค์นี้ อันนี้เขาทำเป็นอะไรอ่ะอันสตาร์ทำไมเป็นหลังนี้เอ่ยทำไมสตาร์อยู่ตรงนี้พี่งงมากสตาร์ทำไมอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเป็นหลังเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามเขาสักนิดนึงแล้วกันเนาะมันหลังเดียวกันนี่เขาไม่ใช่หลังเดียวกันไม่ใช่หรอข้างล่างก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ไหนขอลงไปดูหน่อย อันนี้เป็นร้านอะไรเป็นร้านแบบแนว outdoor ด้วยนะครับเป็นร้านข้าวเตี๋ยวนั่นเอง อะไรคือข้าวเตี๋ยวอ่ะไม่ค่อยแน่ใจเลยเรามาอ่านรายละเอียดหน่อยอ๋อเป็นเหมือน feel แบบก๋วยเตี๋ยวอะไรวันนั้นใช่ไหมมีเป็นน้ำใสน้ำตกนะครับน้ำเย็นตาโฟ แล้วก็จะมีเป็นต้มยงต้มยำเนาะข้าวขาหมูข้าวผัดนะครับแล้วก็ข้าวกะเพราก็มีอะไรประมาณนั้นโอ้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านอาหารแบบเป็น feel ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยไหนเรามาดูอันนี้อันนี้เป็นปาร์ตี้แล้วเอออันนี้เป็นปาร์ตี้วิเป็นเวทีอลังการว่ะวิเวทีสวยเวทีสวยมากเลยถ้าปรับตอนกลางคืนน่าจะสวยเนี่ยกับเวทีนี้ของน้องเอกนะครับทำคนเดียวด้วยเราทำสวยมาก ตรงนี้นะครับฝั่งตรงนี้ก็เหมือนจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับมีจุดไหว้พระด้วยมากินข้าวแล้วต้องไหว้พระด้วยนะครับพี่โอสาธุครับผมตายแล้วกินข้าวยังไงให้ได้บุญได้กุศลนะครับได้ความเมตตากรุณามุทิตานะครับเออเลิศอยู่ มาด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารอุ้ยกำแพงสวยเลยนะครับเป็นส่วนของอุ้ยอะไรมาวางใส่เราเนี่ย panic ว่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเออเป็น feel ได้อยู่นะ เข้ามาก็โอ้มีเป็นการแบ่งชั้นของอันนี้เข้ามาด้วยแต่มันดูแออัดไปหน่อยไหมครับแคบแล้วเนี่ยต้องพูดอย่างนี้แล้วมันแออัดนะมันน่าจะมีโซนเอาด้วยเนาะเป็นโซน outdoor อะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้า indoor หมดร้านจะคับแคบมีในส่วนของด้านหน้าด้วยนะนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอ๋อเป็นน้ำตกนะครับเหมือนเป็นน้ำตกบ่อน้ำหน้าข้างหน้าเลยเออก็สวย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 อันนี้อะไรกำแพงหรือเปล่ารถนะเนี่ยมีรถอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่มีเขาวางบนถนนได้ไงเฟี้ยวดิมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านกินลมชมป่านะครับเออเดี๋ยวรอดูแล้วกันจะมีป่าโผล่ต้นมีต้นไม้สี่ต้นเป็นป่าได้ยังไงกันป่าที่ไหนมีต้นไม้สี่ต้นเนี่ยต้นสามอ๋อมีกันหกต้นแล้วข้างหลังอีกสองต้นมาด้านนี้บ้างนะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างที่สุดแล้วหรือเปล่ากับคาเฟ่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนร้านขายอาหารเนาะเอออันนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดนะตอนนี้แล้วแต่ทำไมมีหลังคาครึ่งเดียวอ๋อน่าจะยังไม่เสร็จน่าจะยังไม่เสร็จมีหลังคาครึ่งเดียวนะครับเออแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือประทีปด้วยเออปอประทีปนะฮะอันนี้มีจริงนะเนี่ยอร่อยอยู่นะครับไปกินมาแล้วอร่อยอยู่อร่อยอยู่โอเคครับอย่างนั้นเราจะรอดูตอนที่น้องๆเขาทำเสร็จกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับกับร้านอาหารของแต่ละร้านเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ดูเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยรอดูที่มันเป็นรูปเป็นร่างเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบประมาณไหน เพราะว่าตอนนี้มีร้านที่น่าจะเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ น่าจะประมาณ2ร้านนี้หรือเปล่าที่ดูเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดแล้ว เพราะว่า2ร้านนี้ดูทำเร็วโอเคครับเดี๋ยวรอตอนที่น้องๆทำเสร็จกันเลยแล้วกัน เราจะไปดูทีละร้านนะครับว่าใครจะได้เป็นหัวแถวนะครับสำหรับการเปิดร้านอาหารวันนี้รอดูเลย
1 hour later.
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราแบบอันนี้มีอยู่จริงนะต้องบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี้มีอยู่จริงอันนี้สถานีโบขสนี่วิโบขสด้วยอุบลนะครับ270กิโลนะครับประโคนชัย30กิโลนี่โบขสเฮ้ยก็คือเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี้จะติดตั้งอยู่ที่บขสใช่ไหมเป็นสาขานางรองของฝากจากนางรองไหมเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นนะครับปิดทุกวันเสาร์นะครับโอ้รายละเอียดแน่นมากอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแบบสั่งก๋วยเตี๋ยวก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมร้านนี้อร่อยอยู่นะต้องบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเข้ามานะครับก็คือต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวมากสวยงามนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็จะให้ความแบบเป็น feel แบบเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะก็จะมีน้ำขลุกขลิกนั่นเองส่วนตัวภายในร้านนะที่น้องเขาทำออกมานะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่ดูไม่ได้คับแคบมากนะดูเป็นร้านแบบเอา feel เนาะพอน้องเขาใช้เทคนิคนะครับที่แบบว่าทำให้มีเหมือนกระจกล่องหนอยู่ตรงด้านนี้นะมันทำให้ร้านเขาดูแบบข้างในไม่ดูแคบนะครับเป็นเทคนิคแล้วก็ดูเป็น layer ที่ดีมากๆเลยนะทำให้กับร้านดูไม่แคบอ่ะดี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 ร้านนี้คะแนนล้นอยู่มาดูกับร้านต่อมากันบ้างนะครับผมร้านหลังที่19นี้เปิดตัวอย่างอลังการสวัสดีค่ะคุณลูกค้านี่เข้ามาด้านในนะครับโอ้ก็จะเจอกับนะครับเป็นร้านอาหาร modern นะครับหรูเลยนะ modern หรู modern หรูคือยังไงเกมแกรมหน่อยเนี่ยนะครับเป็นร้านอาหารเรือนช่อฟ้านี่ชื่อร้านว่าเรือนช่อฟ้าโอ้จะตั้งชื่อเป็นไทยมากเลยนะครับพี่ทำไมใส่ชุดนี้กันล่ะ <laughs> ทำไมพี่ใส่ชุดนี้กันพี่น่าจะใส่ชุดแบบที่มันดูเป็นไทยๆหน่อยนะเป็นไทยประยุกต์น่าจะสวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแบบที่มีโซนนะครับในส่วนของโซนoutdoor เนาะหรือว่าโซนนะครับโซนกลางแจ้งนี่ก็จะสามารถทานอาหารกลางแจ้งได้แต่ก่อนที่เราจะมาทานอาหารกลางแจ้งเราก็จะเข้ามาด้านในนะครับนี่เลยกับพนักงานด้านในอย่างนี้เลยสั่งอาหารแล้วกันนะครับนี่เอาเป็น ร้านอาหารนี้ถ้าเด็ดๆนะครับขอเป็นสปาเกตตี้แล้วกันนะครับผมเสิร์ฟหนึ่งที่นะครับเป็นสปาเกตตี้หนึ่งที่เสิร์ฟได้เลยนะครับเดี๋ยวขอเป็นโซนด้านนอกนะครับผมสปาเกตตี้เสิร์ฟด้านนอกนะครับก็ต้องขอชื่นชมร้านอาหารนี้นะที่แบบว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคือแบบ feel ในร้านอาหารนะครับสวยมากแบบในส่วนของซุ้มด้านหน้าคือทำออกมาได้อย่างตั้งใจมากเลยซุ้มด้านหน้าเนาะแล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะบอกเลยว่าดีมากเลยดีทุกๆโตทุกจุดเลยในรอบนี้นะก็ต้องบอกว่าร้านอาหารนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีไม่น้อยเลยนะครับในจุดจอดรถด้วยแต่แบบขอติอย่างเดียวก็คือเรื่องชุดอะเรื่องชุดคือไม่ได้จริงเลยต้องบอกเลยว่าเรื่องชุดไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าในส่วนของชุดนี่แบบกระโปรงมันบานไปหน่อย มันดูไม่ค่อยเข้ากับคำว่าเรือนช่อฟ้าเท่าไหร่นะครับไหนเราไปดูร้านต่อมากันบ้างนะครับร้านต่อมาที่เรายังไม่ได้ไปตรวจนะครับนี่เลยร้านนี้ขอกลางคืนนะจัดไปครับผมขอมาก็จัดให้ปังเลยนะครับมาแล้วนะครับกับโอ้โอลังการร้านของน้องเอกเนี่ยโอ้โหมีประตูเขามีประตูเราก็ไปทะลุของเขาเข้ามาโอ้เป็นปาร์ตี้นะครับนี่ก็จะมีที่ที่กินอาหารนะครับนี่ก็จะมีการเต้นของน้องนะครับน้องเอกนะครับอยู่ตรงนั้นเป็นการแสดงโชว์นะครับโอ้เฟี้ยวอันนี้มันจะเข้าข่ายแบบปาร์ตี้เนาะเป็น feel ร้านอาหารสไตล์ปาร์ตี้นั่นเองเนาะนี่มีการเดินแบบโชว์ด้วยนะครับนี่เขาก็เดินแบบโชว์นะครับโพสท่าอะไรเอ่ยดงเอ่ยใดเขาอยู่บนเวทีนั่นเองเพราะว่าอันดับแรกต้องขอชื่นชมเรื่องเวทีนะต้องขอชื่นชมเรื่องเวทีนะครับแล้วก็การแสดงมีการแสดงด้วยเนาะเวทีคือบอกเลยว่าสวยนะครับเวทีนี่คือเลิศมากเลยเวทีน่ารักเป็นเวทีแบบอู้แต่เวทีค่อนข้างกินพื้นที่ไปหน่อยเนาะมันอาจจะทำให้เวทีเด่นใช่ไหมเป้าหมายหลักอาจจะทำให้เวทีเด่นแต่มันเด่นไปนิดนึงเวทีมันเด่นไปนิดนึงมันเลยทำให้ดูอ่อมๆไปหน่อยก็แต่สวยครับโดยภาพรวมคือสวยละเราไปดูอีกร้านกันนะครับจะมีอีกประมาณสัก3ร้านใช่ไหมร้านด้านบนนะครับผมกับร้านนะครับที่มีชื่อว่าร้านสตาร์พาเพลินนี่เลยนะครับหรือร้านลาบของเรานี่เองไอ้ร้านลาบหรือเปล่านี่สวัสดีครับเชิญด้านในเลยครับนี่เข้ามาก็จะเป็นนะครับโอ้ประตูติดประตูเข้ามาก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับนี่เลยนั่งกินนะครับแบบโอมากาเสะหรือเปล่าเอยดงเอยได้นั่งกินแบบเป็นบาร์นะครับสนใจห้อง VIP ไหมครับบอกว่าสนใจแล้วกันเนาะสนใจครับ ตามมาเลยไปเราจะตามเขาไปห้อง VIP กันนะครับอู้เขาก็มีห้องของเราเขาเอยดงเอยได้นะครับสวยงามอุ้ยห้อง VIP นะคะแบบโอ้โหก่อนจะมาก็ต้องดมขี้ดมเยี่ยวไปเลยห้อง VIP อยู่ข้างห้องน้ำด้วยเลิศอยู่อ๋อห้อง VIP ทำไมมีอะไรติดมาด้วยเนี่ยอ๋ออันนี้ก็จะเป็นห้อง VIP นะครับเป็นโซน VIP อันนี้เหมือนผับเหมือนบาร์อยู่นะเนี่ยนี่มีชั้น2เนาะก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับเมนูแนะนำก็จะเป็นลาบน้ำตกนะครับก็ติดแกรมอยู่ก็บอกว่าเป็นร้านลาบนะครับก็คือร้านลาบจริงๆเป็นร้านลาบจริงๆนะครับว่ามันเหมือน feel ก็เหมือนผับนะครับตกแต่งออกมาเหมือนผับเลยนะเป็นลาบแบบโอมากาเสะนะครับนี่เราก็สามารถกินลาบแบบโอมากาเสะได้นะครับเป็นน้ำตกโอมากาเสะนะครับ เสิร์ฟบนข้าวเหนียวนะครับจิ้มด้วยปลาร้าบองนิดๆอย่างงี้ ก็จะเป็นโอมากาเสะลาบน้ำตกนี้ เลิศแปลกดีมาดูร้านต่อมานะครับหรือร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือร้านนี้เลยสาขาขอนแก่นนะครับตลาดต้นตาลนะครับหยุดวันจันทร์อังคารนะครับนี่คือชื่อร้านว่าข้าวเตี๋ยวนี่เป็นร้านข้าวเตี๋ยวนะครับมีลงวงดนตรีสดนะครับวงดนตรีสดมาอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นร้านที่แบบว่าเฟี้ยวอยู่คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นี่เองครับ เลิศๆอยู่นะถ้าสมมุติจะให้ใครเป็นที่1นะทุกคนตอนนี้คือที่1นะในหัวนะครับก็น่าจะมีเป็นร้านที่28นะครับกับหลังที่19นะครับ2หลังนี้มีโอกาสเป็นที่1นะครับผมแล้วก็หลังนี้ด้วยนะหลังที่20ก็มีโอกาสเป็นที่1แต่ถ้าสมมติจะให้ในเรื่องของค่าไอเดียจริงๆนะครับที่จะเป็นที่1ประจำเซิร์ฟนี้นะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับร้านที่มีชื่อว่านะครับขอแสดงความยินดีกับร้านไม่มีชื่อร้านอ่ะแต่ต้องบอกว่าเป็นร้านของน้องบ้านหลังที่18ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้เป็นที่1ประจำเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้ description ด้วยกันด้วยนะครับ บร้านนี้ก็สวยนะร้านนี้ใช่ว่าไม่สวยนะครับแต่แอบสู้ร้านข้างๆยังไม่ได้แล้วกันนะครับ คือสวยทุกหลังเลยนะสวยทุกหลังเลยร้านนี้ก็คือแบบมีความโปร่งโล่งสบายกว่าเหมือนร้านความเป็นจริงมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวยทุกหลังจริงนะมาครับผมได้เวลาตรวจกันแล้วนั่นเองโอ้โหแต่ละหลังก็คือแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองมากเลยนะครับแต่ละหลังก็ไม่เหมือนกันเลยนะสักหลังเดียวต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนกันเลยมีความแบบแปลกใหม่อะไรอะไรใหม่ๆเวอร์อย่างหลังนี้นะครับเขาก็มีความเฟี้ยวฟ้าวของเขานะน้องเอใช่ไหมเนี่ยเขาทำมีการแสดงไทยนี่เขาทำร้านเขาเป็นลายธงชาติไทยด้วยนะครับก็ถือว่าบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมากสำหรับอันนี้นะครับอันนี้เขาก็จะมีจุดไหว้พระนะครับนี่เลยเขาเข้ามาในร้านเรานะครับก็สามารถไหว้พระได้นะครับเพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาเป็นความเป็นไทยนั่นเองนะครับเขาก็จะมีจุดไหว้พระนั่นเองเข้ามาด้านนี้นะครับก็จะเจอกับจุดสั่งอาหารนะครับเช่นนี้นี่เขาจะบอกว่า
สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะวันนี้เมนูแนะนำคือน้ำตกหมูและลาบหมูนะคะ
นี่โอ้ เขาก็จะมีเมนูแนะนำของเขาเป็นลาบหมูนะครับแล้วก็น้ำตกหน่อยแล้วกันอุ้ยไม่ได้สั่งเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้สั่งเลยโอ้ถือว่าสั่งแล้วแล้วกันนะครับโอ้เขาก็ให้เรามาแบบนี้นะครับเป็นไฟนะครับนี่เขาก็จ่ายตังค์ไปเราก็ไปนั่งกินนะครับที่โต๊ะแบบนี้เลยเฟี้ยวนี่ในร้านนะครับก็จะมีความแบบดูมีความเป็นไทยๆนะครับนี่มีจุดนะครับในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็จะมีโซนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็จะมีการแสดงไทยนะครับไม่รู้เขาจะแสดงอะไรการแสดงเขาเดี๋ยวรอดูนี่การแสดงเขามาแล้วโพสท่านะครับเดินไปเดินมานี่ครับ เราไปดูร้านอื่นกันหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับร้านนี้ก็พอแค่นี้ก็ได้ <laughs> ร้านต่อมานะครับนี่เลยกับนี้อุ้ยอลังการมากสำหรับหลังนี้นะครับรั้วเหลือเอยดงเอยใดต้องบอกเลยว่าสวยงามอลังการมากนี่ก็ขับรถเข้าไปนะครับรถทนแล้วนะครับนี่เป็นร้านอาหารอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสไตล์อะไรเหมือนกันนะครับแต่มีความแบบสวยเลยนะต้องบอกว่าสวยนะครับเขามีรั้วนะรั้วอัตโนมัติด้วยแล้วก็มีน้ำตกด้านหน้านะครับนี่เลยเป็นน้ำตกอยู่ที่ด้านหน้าโอ้เป็นร้านอาหารด้านหน้าสวยเลยด้านหน้าร้านอาหารนะครับต้องบอกเลยว่าสวยมาก ด้านหน้าร้านอาหารเลิศเลิศเลยเลิศเลิศก็มีเช็คบัตรใช่ไหมนี่อันนี้เช็คบัตรจ่ายเงินไปนะครับเราก็จะได้บัตรแดงมาเนี่ยบัตรแดงนี้ได้บัตรแดงมานะครับเราก็จะเข้ามานี่เลยรับประทานอาหารด้านในได้นะครับโอ้โหมีทีวีนะครับ150 นิ้วอยู่ด้านในด้วยก็จะมีอันนี้ก็จะแรนดอมอาหารนะครับแต่ละอาหารมาเรื่อยๆประมาณนั้นอู้ร้านอาหารนี้ดูแบบดูไม่คับแคบแล้วนะ ก็ถือว่าดีนะครับด้านในก็จะมีโซนนะครับเป็นโซนด้านนอกเนาะเป็นโซนนั่งกินอาหารนะครับสำหรับคนอยากกินด้านนอกเนาะอยากใช้เสียงดังเราสามารถออกมากินด้านนอกได้นั่นเอง ดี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 แล้วก็นะครับมีโซนด้านในด้วยนะโซนด้านในก็จะแบบนี้เลยเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารด้านในนะครับนี่พอเรานั่งปุ๊บนะครับบริกรก็จะมาหาเราแบบนี้นี่เชิญนั่งได้เลยครับรับอะไรดีครับประมาณนี้เราก็จะสั่งอาหารนะครับเอาเป็นเมนูง่ายๆแล้วกันเนาะเอาเป็นงูเห่าย่างเงี้ย <laughs> งูเห่าย่างหนึ่งที่ครับ เนี่ยรอบริกรมาเสิร์ฟงูเห่าย่างเราหนึ่งที่กันนะครับว่าบริกรจะเสิร์ฟงูเห่าย่างเรามาเป็นแบบไหนอะบริกรเครียดแล้วงูเห่าย่างคืออะไรได้เลยครับนี่ภายนอกดูเป็นร้านอาหารเลิศหรู perfect เข้ามาเป็นร้านอาหารนะครับซาดิสนั่นเองนะครับเป็นร้านอาหารป่านะครับที่จริงแล้วมีงูเห่านะครับลิงบาบูนนี่ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นไปเรื่อยแหละอันนั้นไปเรื่อยแหละก็จะได้อาหารมาประมาณนี้ก็คือเฟี้ยวเฟี้ยวนี่โอ้โหให้เรามาทั้งถาดเลยทีเดียวนะครับโอ้ลูกค้ารับอะไรดีครับมากันทั้งถาดเลยโอเคอันนี้มันมาทั้งถาดเกินไปหรือเปล่ามาดูกับร้านต่อมากันบ้างนะครับร้านฝั่งตรงข้ามเนาะชื่อร้านว่ากินลมชมป่านะครับของเจนุสนั่นเองวิร้านนี้ก็น่ารักมีจุดแบบว่าให้เราได้นั่งชมวิวนะครับเป็นการชมต้นไม้ด้วยเนาะสำหรับร้านอาหารตรีมนี้นะครับก็เฮ้ยทำดีเลยนะนี่เขามีแบบเป็นโซนของหน้าต่างด้วยนะทำให้แบบว่ารับลมบรรยากาศนะครับลมธรรมชาตินะครับได้ดีมากถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยครับผมสำหรับร้านอาหารร้านนี้นะครับนั่นก็คือร้านอาหารชมอะไรนะชมป่าชมเขาอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยร้านกินลมชมป่านะครับที่ดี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 มาดูร้านข้างๆกันบ้างนะครับนี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนะครับ